New สิบแปด
รายการต่อไปโปรดติดตามชมเปิดจอรอเทรด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้ได้เวลาของรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้ววันศุกร์ส่งท้ายสัปดาห์ค่ะวันนี้ห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามพบกับแพรวศินีนาสวัสดิ์ภูลและทีมงานทุกคนค่ะเกาะติดบรรยากาศการลงทุนต่อเนื่องมาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะคะสัปดาห์นี้เรามีสี่วันทำการแต่ก็เป็นสี่วันทำการที่โอ้โหในช่วงท้ายสัปดาห์นี้เร่งเครื่องค่อนข้างร้อนแรงเลยทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ตกใจเหมือนกันค่ะดูตลาดตอนปิดสิ้นวันโอ้โหมูลค่าการซื้อขายปาเข้าไปแสนสองหมื่นกว่าล้านบาทตลาดหุ้นพุ่งขึ้นทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อย จุดขึ้นมาแบบชิวๆเลยนะคะและเช้านี้ก็ยังคงบวกขึ้นต่อค่ะมาดูตัวเลข เซ็ต Index กันก่อนนะคะก่อนที่จะไปพูดคุยกันถึงปัจจัยแล้วก็คุยกันกับนักวิเคราะห์ อ่าเข้ารายการกันในวันนี้ด้วยภาพที่สดใสต่อเนื่อง หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเจ็ด จุด ถือว่ามาแรงแล้วก็มาเร็วกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์กันเอาไว้นะคะเพราะว่าเมื่อต้นสัปดาห์เนี่ยวันจันทร์เราเปิดทำการกันมาตอนนั้นดัชนียัง หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ กว่าจุดเท่านั้นเองแล้วก็ค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาอย่างต่อเนื่องมาพีคก็คือเมื่อวานนี้บวกไปสามสิบกว่าจุดหุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็มีแรงซื้อเข้ามาค่อนข้างจะคึกคักนะคะเช้านี้เป็นอย่างไรกันบ้างอะดูคร่าวๆจากหน้าจอตอนนี้ เค-Bank บวกไป สามเปอร์เซ็นต์ ปลายๆเลยเกือบๆ สี่เปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็ตามด้วยแบงก์อื่นๆอีกอย่างเช่น บี บี แอล ค่ะ บี บี แอล วันนี้บวกขึ้นมา หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส ซี บี หรือว่าไทยพาณิชย์คุณผู้ชมวันนี้มาแรงมากนะคะบวกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนี่คือสามแบงก์ใหญ่ๆนะคะที่วันนี้บวกได้ต่อเนื่องส่วนสถานการณ์การลงทุนหรือว่าบรรยากาศในต่างประเทศเป็นอย่างไรอ่ะเดี๋ยวสรุปให้ฟังคร่าวๆนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาดาวโจนส์ก็ยังคงบวกได้แต่ว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย กับ NASDAQ นั้นปรับตัวร่วงลงในฝั่งของยุโรปนั้นเจอแรงเทขายทำกำไรค่ะฝั่งสหรัฐเขาบวกได้จากประเด็นหลักๆก็คือเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในบ้านเขานะคะเพราะว่าจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานก็ปรากฏว่าออกมาอาจจะดูเห็นสัญญาณดีขึ้นก็เลยส่งผลทำให้ตลาดบวกได้ประกอบกับตอนนี้แทบจะทั่วโลกนะคะหลายๆประเทศเนี่ยคลายล็อกดาวน์และนักลงทุนประชาชนก็เริ่มคลายกังวลกลับมา เข้าสู่วิถีชีวิตตามรูปแบบที่เคยเกิดขึ้นก่อนหน้านี้นะคะอาจจะยังไม่ได้เหมือนเดิมแต่ว่าไอ้ความกังวลต่อโควิด สิบเก้า ที่จะระบาดแบบรุนแรงนั้นก็ดูหายไปเยอะเหมือนกันนะคะเรื่องนี้ก็เลยส่งผลทำให้ความเชื่อมั่นที่มีกลับมาในตลาดสินทรัพย์เสี่ยงเพิ่มขึ้นประกอบกับตอนนี้ค่ะแทบจะทุกประเทศนะคะกระตุ้นเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องอย่างล่าสุดทางฝั่งของยุโรปค่ะ อี ซี บี หรือว่าธนาคารกลางยุโรปเขาก็มีการประชุมมีมติคงอัตราดอกเบี้ยแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมนะคะอัดฉีดเม็ดเงินเข้าซื้อพันธบัตรเพิ่มก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ตลาดเนี่ยเหมือนจะดีใจแล้วก็ตอบรับกับประเด็นดังกล่าวเพราะมันส่งผลต่อสภาพคล่องนะคะหรือเงินที่ไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นก็เลยส่งผลทำให้วันนี้เอเชียเองหลายตลาดก็เปิดตลาดปรับตัว บวกเพิ่มได้เช่นเดียวกันกับภาพของตลาดหุ้นไทยเช้านี้นะคะนั่นก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในต่างประเทศส่วนบ้านเรามีประเด็นอะไรที่เราจำเป็นจะต้องมอนิเตอร์เพิ่มเติมกันบ้างนะคะแน่นอนว่าตอนนี้เราเห็นหลายๆหน่วยงานออกมาประกาศตัวเลขเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาประเด็นร้อนวันนี้นอกเหนือจากการติดตามสถานการณ์ในต่างประเทศแล้วนะคะก็ต้องดูเรื่องของเศรษฐกิจบ้านเราประกอบกันไปด้วยอย่างเงินเฟ้อล่าสุดในเดือนพฤษภาคมค่ะกระทรวงพาณิชย์ประกาศออกมาติดลบนะคะต่ำสุดในรอบกว่าสิบปีสิบเอ็ดเดือนหลายคนก็กังวลว่าเอ๊ะพอเงินไม่เฟ้อแบบนี้จะฝืดหรือเปล่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าข่ายเงินฝืดนะคะเพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เกิดขึ้นจากการที่ราคาน้ำมันเนี่ยทรงตัวอยู่ในระดับต่ำแล้วก็สถานการณ์โควิด สิบเก้า ด้วยในขณะที่ความเชื่อมั่นผู้บริโภคในเดือนพฤษภาคมค่ะคุณผู้ชมส่งสัญญาณดีขึ้นนะคะเพราะว่าปรับตัวดีขึ้นในรอบสิบห้าเดือนอ่ะก็ถือว่ามีข่าวบวกให้เข้ามาได้ดีใจกันว่าด้วยเรื่องของตลาดหุ้นไทยที่ณตอนนี้นะคะอาจจะตึงตัวไปแล้วหรือเปล่าหรือว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเงินที่ไหลเข้ามาต่างชาติก็เข้ามาซื้อสุทธิสี่วันทำการติดกันแล้วเดี๋ยวมาคุยกับนักวิเคราะห์กันหน่อยนะคะประเมินสถานการณ์อย่างไรบ้างและถ้าจะทำกำไรกำไรกันเนี่ยช่วงนี้หุ้นตัวไหนจะมาแรงจะน่าสนใจจะน่าโดนติดตามช่วงนี้กันเลยนะคะกับช่วงหุ้นเด็ดรอบวันค่ะ หุ้นเด็ดรอบวันในวันนี้นะคะเราจะพูดคุยกันค่ะกับคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์นะคะผู้อำนวยการสายงานวิจัยจากบล.บัวหลวงอยู่ในสายแล้วคุณวิกิตสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
มาแรงเหลือเกินสำหรับตลาดหุ้นไทยนะคะวันนี้ประเมินภาพรวมการลงทุนไว้ยังไงคะ
เมื่อวานในเรื่องของตัวรายงานกลยุทธ์นะครับ เรามีการออกรายงานในเรื่องของ เขาเรียกว่าเป็นธีมนะการลงทุนเกี่ยวกับการกลับมาเปิดในพวกกิจกรรมทางเศรษฐกิจต่างๆ แต่ว่ามาในรอบนี้เนี่ยเราจะเลือกหุ้นที่มันยัง laggard นะครับ ซึ่งเมื่อวานเนี่ยหุ้นที่เข้าเกณฑ์ในการคัดเลือก checklist ทั้งสี่ข้อเนี่ยมันก็ขึ้นแรงเกือบทุก sector นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในตัวของ Financial Service อย่างในกลุ่มสถาบันการเงินแล้วก็แบงก์ใหญ่ นะครับในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์
ค่ะ
ในกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง นิคมอุตสาหกรรมนะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะก็อาจจะเลือกหุ้นที่มันเป็นในลักษณะ laggard of laggard อีกทีหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในกลุ่มพวกนี้แต่ราคามันยังไม่ค่อยได้ขึ้น นะครับผมจะเน้นก็คือในกลุ่มที่เป็นพวกตัวของ cyclical commodity แล้วก็ตัวของ
อืม
cyclical consumer นะครับหลักๆเลยก็คือในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกันกับพวกโรงกลั่นนะวันนี้แนะนำเป็นตัว เอส พี อาร์ ซี นะครับซึ่งในตัวของ เอส พี อาร์ ซี เนี่ยเรามีการออกในตัวของรายงานอัปเกรดในเรื่องของตัวคำแนะนำไปก่อนหน้านี้นะครับแล้วเรามองในเรื่องของตัวค่าการกลั่นที่มีการดีดตัวขึ้นมาค่อนข้างเร็วแล้วก็แรงนะครับในตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลักๆเนี่ยมันจะขึ้นมาโดยเฉพาะในฝั่งตัวที่เป็นพวกแก๊สโซลีนนะครับแล้วก็คนที่มีในตัวของแก๊สโซลีนแล้วไม่มีตัวของ ผลิตภัณฑ์พ่วงอย่างพาราไซลีนพ่วงเนี่ยก็คงจะมีตัว เอส พี อาร์ ซี ที่เป็น Pure Play ที่น่าสนใจนะครับนี่ก็จะเป็นในตัวของ commodity ตัวหนึ่งที่แนะนำกันวันนี้อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นหุ้นที่เกี่ยวกับไอตัวของ
ค่ะ
consumer finance นะครับก็คือตัวของหุ้นสวัสด์
อืม
สวัสด์เองเนี่ยตัวของ Catalyst นะครับผมมองว่าหนึ่งแหละแน่นอนราคามันยังแลกอยู่เมื่อเทียบกับในตัวของ sector ต่างๆที่มันมีการแรลลี่ขึ้นไปถ้าเรานับจากวันที่หกมีนาวันที่ตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันพังลงมานะครับจากโควิดซึ่งโควิด สิบเก้า นี่แหละนะซึ่งในตัวของราคาหุ้นหลายตัวที่มันขึ้นไปปิด
ค่ะ
gap แล้วเป็น V shape เนี่ยผมคิดว่าสวัสด์เองยังพอมี gap ที่จะเล่นขึ้นไปปิด gap ได้เหมือนกันนะหนึ่งคือ laggard สองเนี่ยถ้าเรามองไอ้ตัวของสวัสด์เองเนี่ยมันจะมีปันผลที่ค้างอยู่ในวาระการผ่านที่ประชุมผู้ถือหุ้นนะครับประมาณบาทแปดสิบก็ตรงเนี้ยมันค้างอยู่ในระบบผมคิดว่าถ้าวันใดวันหนึ่งกลับมาประชุมกันได้และอนุมัติได้ตัวสวัสด์เองก็ถือว่าเป็นหุ้นตัวหนึ่งครับที่มีทั้งอัตราการเติบโตที่ดีการกลับมาเปิดกิจกรรมทางเศรษฐกิจทำให้คนเริ่มมีกระแสเงินสดในการชำระหนี้แล้วบวกกับไอ้ตัวปันผลที่จะได้รับเพิ่มเติมเนี่ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะสำหรับในเรื่องของการเลือกซื้อหุ้นในวันนี้นะสรุปก็ตลาดเองผมเลือกลงทุนเป็นรายตัวนะครับตามธีมการลงทุนที่เราแนะนำไปก่อนหน้าแล้วก็วันนี้แนะนำเป็นหุ้นแรกของแรกอีกทีหนึ่งนะก็มีตัว
ค่ะ
เอส พี อาร์ ซี แล้วก็สวัสด์ครับ
โอเคค่ะภาพตลาดคุณวิกิตมองแนวต้านรอบนี้ไว้เท่าไหร่คะ
จริงๆผมไม่อยากจะให้ดูไอ้ตัวของดัชนีเยอะนะครับถ้าเราโมแต่ดูดัชนีเราคงไม่ได้เลือกซื้อหุ้นสักทีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าดูเป็นหุ้นเป็นรายตัวเป็นหลักแต่ถามว่าแนวต้านดัชนีเอาตามทฤษฎีเทคนิคทั่วๆไปเนี่ยนะครับผมว่าทุกคนเห็นตรงกันตรงบริเวณแนวต้าน
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบ เส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่สองร้อยวันก่อนหน้านี้พอมันเบรกไอ้ตรงเส้นค่าเฉลี่ยเคลื่อนที่เจ็ดสิบห้าวันมาได้ตรงบริเวณ
อืม ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย เนี่ยมันก็ขึ้นมาถึงตรงเนี้ยจุดถัดไปที่ทุกคนน่าจะ mark เอาไว้ว่าทดสอบสองร้อยวันแล้วจะเอายังไงต่อนะครับแต่ตรงนี้สำคัญกว่าคือดูหุ้นที่มันยังแลกดีกว่าครับ
อืม ค่ะ โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับคำแนะนำนะคะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคำแนะนำจากคุณวิกิตธีระวรรณรัตน์บล.บัวหลวงนะคะคุณผู้ชมจริงๆมันก็จริงอย่างที่คุณวิกิตบอกค่ะพอดูภาพตลาดเนี่ย มันก็ไม่ได้เลือกหุ้นสักทีเพราะฉะนั้นในจังหวะแบบนี้อาจจะต้องเลือกเป็นหุ้นรายตัวนะคะคอนเซปต์ในวันนี้คือ laggard ของ laggard อีกทีหนึ่ง laggard ก็คือหุ้นที่ขึ้นน้อยกว่าการขึ้นของตลาดนะคะซึ่งวันนี้ก็แนะนำสองตัวที่เป็นหุ้นเด็ดรอบวันตัวแรกคือ เอส พี อาร์ ซี เป็นหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นอีกหนึ่งตัว S เหมือนกันแต่ว่าเป็นสวัสด์นะคะซึ่งสวัสด์เองเนี่ยเดี๋ยวดูราคาเพิ่มเติมนิดนึงเขาก็เป็นหุ้นที่ราคายังขึ้นไม่ค่อยแรงถ้าเทียบกับตลาดนะคะตอนนี้ราคา ห้า สิบเจ็ดบาทเจ็ดสิบห้า สตางค์วันนี้บวกขึ้นมาแล้ว ศูนย์จุดแปดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะก็ราคาโอเคพื้นฐานก็มีแนวโน้มจะกลับมาคึกคักด้วยหลังจากที่คลายล็อกดาวน์แล้วก็เปิดให้มีความเคลื่อนไหวแล้วก็กิจกรรมทางเศรษฐกิจนะคะนี่ก็เป็นสองตัวที่เป็นหุ้นเด็ดรอบวันประจำวันนี้จากคุณวิกิต ธีระวรรณรัตน์ค่ะเบรกแรกคุยเรื่องหุ้นกันไปแล้วได้หุ้นเด็ดกันไปแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรามามอนิเตอร์สถานการณ์ทองคำกันหน่อยดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรหลังจากที่ตลาดหุ้นทั่วโลกดูเหมือนว่าจะเริ่มเห็นสัญญาณที่ผ่อนคลายมากขึ้นแล้วนะคะพักกันสักครู่หนึ่งแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาอัปเดตกลยุทธ์การลงทุนในทองคำกันค่ะ
กลับมาแล้วเหรอ ทานมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มากันนะ
มีวิตามินรวม สิบ ชนิด ดื่มแล้วสดชื่น มีชีวิตชีวา ได้รับวิตามิน วันละหนึ่งเม็ด ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวิตามินรวมชนิดเม็ดฟูมัลติวิตามินตราอินเตอร์ฟาร์มาจากเยอรมนี
ทำอย่างไรถึงจะเป็นผู้สูงอายุแบบมีความสุข เราก็ต้องหันมาใส่ใจตัวเองมากขึ้น อาจารย์วิโรจน์เองอายุ เจ็ดสิบ แล้ว แต่ก็มีอิสระ อยากจะกินอะไรไปเที่ยวไหนก็ขับรถไปเอง จะเดินสายทำบุญทั้งอินเดียหรือภูฏานก็ไป อาจารย์อยากให้คุณผู้ชมหันมาใส่ใจตัวเอง ทานอาหารครบห้าหมู่ ออกกำลังกาย และเสริมด้วยคอดี้พลัส สารสกัดจากถั่งเช่า เหมือนอย่างอาจารย์และอีกหลายๆท่านนะครับ
คือผมเริ่มจากซื้อถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์ให้คุณแม่ทานก่อน พอหลังจากที่คุณแม่ทานไปสักระยะ ท่านก็โทรมาบอกว่าให้ซื้อมาให้อีกจะหมดแล้ว แล้วท่านก็แนะนำให้ผมกินด้วย หลังจากนั้นผมกับแม่ก็กินถั่งเช่ามาตลอด เวลาผมไปทำงานไปร้องเพลง หรือไปทัวร์คอนเสิร์ตก็พกติดตัวไปด้วย ทุกวันนี้พอเวลากลับใต้ทีไรก็จะซื้อไปฝากเพื่อนๆและญาติผู้ใหญ่ที่เราเคารพทุกครั้ง
พี่มากินถั่งเช่าของอาจารย์วิโรจน์เนี่ยเพราะเพื่อนๆในวงการแนะนำนะแล้วตอนนั้นน่ะพี่ก็เลยไปหาข้อมูลเกี่ยวกับถั่งเช่าตัวนี้ดูแล้วหลังจากนั้นนะพี่ก็ซื้อมากินตลอดเลยจนถึงวันนี้นะเวลาพี่ซื้อทีพี่ซื้อหลายๆกล่องเลยเพราะว่าแบ่งให้คนในบ้านกินคนในครอบครัวกินด้วย เวลาพี่เจอใครนะพี่ก็แนะนำให้กินทุกคนน่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่สนใจวันนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นพิเศษมามอบให้ด้วยนะครับ โปรโมชั่นพิเศษคอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทโทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า โปรโมชั่นพิเศษ คอดี้พลัสสองกล่องปกติ หกพันแปดร้อย บาท พิเศษเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท เฉพาะ สามสิบ ท่านแรก แถมฟรีอีก สิบ แคปซูล กาแฟคอดี้พลัสหนึ่งกล่อง ทั้งหมดจากปกติ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท โทร ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า ศูนย์สอง ศูนย์แปดศูนย์ ห้าหกสองห้า หรือที่ ไลน์ แอด คอดี้ สามสาม
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ ช่วงนี้เรามาอัปเดตสถานการณ์ราคาทองคำแล้วก็ฟังคำแนะนำด้านการลงทุนกับนักวิเคราะห์กันนะคะ เช่นเคยค่ะแขกรับเชิญที่พูดคุยกับเราเป็นประจำในช่วงนี้ คุณเบญจมามาอินนะคะผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ของ วาย แอล จี อยู่ในสายแล้ว คุณเบญจมาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพรวค่ะ
สัปดาห์นี้โหหุ้นขึ้นคึกคักมากเลยนะ ทองคำเป็นยังไงบ้างคะ
แน่นอนค่ะพอนักลงทุนกลับมาเปิดรับความเสี่ยงนะคะมีแรงซื้อหุ้นทั่วโลกเลยจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นสหรัฐก็ปรับตัวขึ้นสี่วันติดนะคะเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้ทองถูกขายลงมาในระหว่างสัปดาห์ของแพรวเราก็เลยได้เห็นทองลงมาเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ในระหว่างการซื้อขายของวันพุธค่ะคุณแพรวแต่หลังจากนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าทองก็มีการฟื้นตัวจากระดับดังกล่าวนะคะแล้วก็กลับมาเคลื่อนไหวเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญอีกครั้งณขณะนี้ค่ะเพียงแต่ว่ายังต้องระมัดระวังแรงขายทำกำไรที่อาจจะสลับออกมาเป็นระยะนะคะถ้าหากว่าไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาหนุนราคาค่ะเพราะว่าต้องยอมรับว่านักลงทุนทั่วโลกเขามองบวกเกี่ยวกับเศรษฐกิจจริงๆนะคะหลังจากที่หลายๆรัฐแทบจะทั้งห้าสิบรัฐของสหรัฐเองเนี่ยกลับมาเปิดเศรษฐกิจอีกครั้งหลายๆประเทศทั่วโลกก็กลับมาผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์นะคะทำให้ทุกคนเนี่ยมีมุมมองเชิงบวกว่าเอ๊ะเศรษฐกิจอาจจะเริ่มฟื้นเศรษฐกิจอาจจะผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะมีแรงซื้อสินทรัพย์เสี่ยงเข้ามาแน่นอนว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยก็ยังเสี่ยงที่จะเผชิญแรงขายทำกำไรค่ะ
อืมซึ่งภาพที่เกิดขึ้นถ้าทองคำยังคงเผชิญความเสี่ยงกับการที่จะโดนแรงเทขายทำกำไร แนวรับในรอบนี้จากการประเมินของ วาย แอล จี เนี่ยกรอบการเคลื่อนไหวมันจะกว้างมากขึ้นไหมคะ
แนวรับแนวต้านนะคะเรียกได้ว่าต้องขยับกรอบลงมาค่ะคุณแพรว
อืม
อย่างการเข้าซื้อของราคานะคะเราแนะนำว่าการเข้าซื้อควรจะซื้อในระดับเลเวลที่ต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญค่ะแนวปลอดภัยจะอยู่ราวหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า
อื ม
ถึงระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ per ounce ค่ะแนะนำว่า stop loss ถ้าหากว่าราคามีการหลุดระดับ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ เพื่อรอการตั้งฐานของราคาค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นพอราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่างที่เราบอกว่าถ้าราคาปรับตัวสูงขึ้นอย่าไล่ซื้อนะคะแนะนำว่าต้องรอการอ่อนตัวใช่ไหมคะพอทองขึ้นไปเทสแนวต้านยังคง recommend ให้นักลงทุนมีการขายทำกำไรออกมาเป็นระยะค่ะเพื่อเรียกได้ว่ารักษาความเสี่ยงของพอร์ตลงทุนให้อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะแนวต้านที่แนะนำว่าควรขายสำหรับวันสองวันนี้เนี่ยอยากให้รอดูแถวๆ
ค่ะ อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ค่ะถ้าไม่ผ่านแนะนำว่าให้ทยอยแบ่งทองคำออกขายเพื่อทำกำไรนะคะผ่าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก ไปได้ค่อยถือต่อบางส่วนไปรอขายบริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ per ounce ซึ่งเป็นโซนไฮของสัปดาห์นี้ค่ะคุณแพรว
ค่ะการที่นักวิเคราะห์มองว่ามีโอกาสที่แนวรับเนี่ยจะลงมาต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุด นั่นเป็นสัญญาณที่บอกว่าเอ๊ะทองคำอาจจะเริ่ม เอ่อเปลี่ยนเทรนด์แล้วหรือเปล่าหรือว่ายังไงคะคุณเบญจมาหรือว่ามันยังคงเป็นแนวโน้มขาขึ้นอยู่สำหรับทองคำ
สำหรับแนวโน้มระยะกลางระยะยาวยังเป็นขาขึ้นนะคะคุณแพรวเพียงแต่ว่าระยะสั้นเนี่ยทองเนี่ยอาจจะต้องมีการย่อตัวลงมาเพื่อสร้างฐานของราคาค่ะสะสมกำลังก่อนที่จะมีแรงปรับตัวขึ้นต่อนะคะซึ่งภาพรวมทองคำเนี่ยปกติเวลาเขาขึ้นเขาจะไม่ได้ขึ้นเป็นเส้นตรงนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะมีบางจังหวะที่ขึ้นแล้วมีแรงขายออกมาแล้วก็สลับขึ้นไปอีกนะคะณขณะนี้ทองคำก็อยู่ในโหมดของการปรับฐานค่ะพักฐานเพื่อสะสมแรงซื้อดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วการอ่อนตัวลงของแรงทองคำในระยะนี้อาจจะเป็นโอกาสนะคะสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่มีทองคำในมือของแพรวยิ่งตอนนี้เนี่ยบาทมีการกลับมาแข็งค่าในระยะสั้นๆนะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนในประเทศเองเนี่ยสามารถเข้าซื้อทองคำในระดับราคาที่ไม่สูงนักค่ะ
อืม ค่ะ ปัจจัยที่จำเป็นจะต้องมอนิเตอร์ในระหว่างสัปดาห์นี้ไปถึงสัปดาห์หน้าเนี่ยทาง วาย แอล จี ให้น้ำหนักกับประเด็นไหนบ้างคะ
คืนนี้ทุ่มครึ่งนะคะอย่างแรกเลยที่ต้องดูคือการเปิดเผยตัวเลขสำคัญในตลาดแรงงานของสหรัฐค่ะทั้งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะแล้วก็ตัวอัตราการว่างงานของสหรัฐซึ่งคาดการณ์ว่าอัตราการว่างงานเดือนพฤษภาเนี่ยจะแตะเกือบเกือบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยของแพรวทั้งนี้นั้นคืนนี้ดูว่าตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดหรือว่าแย่กว่าที่คาดค่ะถ้าหากว่าตัวเลขออกมาดีกว่าที่คาดเนี่ยอาจจะเสริมมุมมองเชิงบวกนักลงทุนที่ว่าเศรษฐกิจสหรัฐผ่านพ้นจุดต่ำสุดไปแล้วนะคะก็ต้องระมัดระวังการปรับตัวลงของราคาค่ะแต่ในทางกลับกันถ้าหากว่าตัวเลขในตลาดแรงงานยังแย่อยู่นะคะหรือแย่กว่าที่คาดนักลงทุนอาจจะกลับมา
อืม
concern กลับมาวิตกเกี่ยวกับเศรษฐกิจแล้วก็เป็นปัจจัยหนุนทองได้นี่คือคืนนี้นะคะ
ค่ะ
สัปดาห์หน้ามีตัวเลขหลายๆตัวที่ต้องจับตาอย่างเช่นตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคในวันพุธแล้วก็ดัชนีราคาผู้ผลิตในวันพฤหัสค่ะแต่ไฮไลท์สัปดาห์หน้าอยู่ที่การประชุมเฟดค่ะคุณแพรวเฟดจะมีการประชุมสองวันคือวันที่เก้าวันที่สิบนะคะถึงแม้ว่าตลาดมอง
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าเฟดจะคงดอกเบี้ยไว้ที่ระดับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตามเดิมเนี่ยแต่สิ่งที่ตลาดกำลังจับตามองก็คือทั้งตัว economic projection หรือว่า คาดการณ์เศรษฐกิจของเฟดนะคะ dot plot นะคะรวมถึงแถลงการณ์ของเจอโรม พาวเวลก็จะส่งสัญญาณเกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตค่ะเพราะฉะนั้นอีเวนต์สัปดาห์หน้าก็ถือว่าสำคัญไม่แพ้กับการเปิดเผยตัวเลขสำคัญในวันนี้ค่ะ
โอเคได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากสำหรับมุมมองและคำแนะนำนะคะ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนั่นก็เป็นภาพรวมนะคะคุณผู้ชมแล้วก็คำแนะนำด้านการลงทุนในทองคำค่ะระยะสั้นๆอาจจะเจอแรงเทขายทำกำไรหลังจากที่นักลงทุนกลับมาให้ความสำคัญกับตลาดสินทรัพย์เสี่ยงนะคะตลาดหุ้นทั่วโลกปรับตัวเพิ่มขึ้นเจอแรงเทขายในราคาทองคำแล้วก็ตอนนี้กรอบแนวรับแนวต้านก็ขยับเล็กน้อยนะคะแนวรับมีโอกาสที่จะซื้อทองคำได้ในราคาที่ถูกลงต่ำกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย เหรียญนะคะถือเป็นแนวรับที่น่าสนใจ ส่วนแนวต้านถ้าขึ้นมาแถวๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก หนึ่งพันเจ็ดร้อยสามสิบเก้า อาจจะพิจารณาขายทำกำไรไปก่อน ประกอบกับราคาในบ้านเราหลายท่านอาจจะรู้สึกว่าโอ้เห็นราคากลับมา สองหมื่นห้าพัน ปลายๆอีกรอบเป็นเพราะว่าเงินบาทไทยเนี่ยกลับมาแข็งค่าในระยะสั้นๆ ก็ถือว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่อยากจะสะสมทองคำเพื่อถือในระยะกลางถึงยาวค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมช่วงหน้าพากลับมาติดตามเรื่องราวที่น่าสนใจในแวดวงอสังหาริมทรัพย์กันบ้างตอนนี้พักกันก่อนครู่หนึ่งค่ะ
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโปรแบคเซเว่นจุลินทรีย์มีชีวิตที่มีประโยชน์ ประกอบด้วยแลคติกแอซิดแบคทีเรียผสมมากถึง หก ชนิด พร้อมทั้งโอลิโกแซคคาไรด์หนึ่งในผลิตภัณฑ์จากอินเตอร์ฟาร์มา
แค่ สามสิบห้า ยังไม่พอ Unique ฉีกทุกกฎการ built-in ปรับพื้นที่ใช้สอยจาก สามสิบห้า ตารางเมตร ให้เพิ่มขึ้นเทียบเท่า ห้าสิบสาม ตารางเมตร ไม่เหลือพื้นที่ว่างเปล่า ในราคาที่คุณกำหนดเองได้ Unique Personalize Your Life จาก Index Living Mall
เอ็ม วี Hub แอปพลิเคชันดูหนังซีรีส์จาก ที วี บี ฮ่องกง อัดแน่นด้วยซีรีส์คลาสสิก ซีรีส์ใหม่ชนฮ่องกง หลากหลายอารมณ์ มากมายกว่า ห้าร้อย เรื่อง อิ่มหนำไปกับการรับชมซีรีส์คุณภาพได้ตลอด ทุกที่ทุกเวลา แอปพลิเคชันเพื่อทุกคนในครอบครัว ดาวน์โหลด เอ็ม วี Hub เลย เปิดโลกความสนุกทุกความบันเทิงไปกับ เอ็ม วี Hub อาณาจักรคนรักหนังจีน
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะคุณผู้ชมคะช่วงนี้มาติดตามอัปเดตในแวดวงอสังหาริมทรัพย์กันหน่อยนะคะว่าด้วยเรื่องของการรับมือกับโควิด สิบเก้า ซึ่งก็อาจจะทำให้ภาพรวมของธุรกิจในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ต้องเกิดการปรับตัวกันครั้งใหญ่เดี๋ยววันนี้พาเอ่อมาพามาติดตาม story ของบริษัท Altitude Development กันค่ะเดินหน้าสร้างธุรกิจเพื่อรับมือกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ในขณะเดียวกันก็ต้องดูแลลูกค้าแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องด้วยนะคะไปติดตามอัปเดตรายละเอียดเพิ่มเติมกันเลยค่ะ
ผมว่าก็ต้องบอกว่าวิกฤตนี้เนี่ยเป็นวิกฤตที่ใหม่นะครับผมแล้วก็ นักธุรกิจจำนวนมากอาจจะไม่เคยประสบเหตุประสบการณ์แบบนี้ในช่วงชีวิตนะครับอย่างผู้ใหญ่ต่างๆเราก็มองว่าค่อนข้างหนักหนานะครับแต่โชคดีครับที่รัฐบาลในมุมมองผมนะครับรัฐบาลของทุกประเทศทั่วโลกเนี่ย เห็นปัญหานี้ที่เกิดขึ้นและมีมาตรการในการอัดฉีดเงินเข้าไปชดเชยสภาพคล่องที่หายไปจากการที่ไม่สามารถจะดำเนินชีวิตได้ปกติหรือมีการล็อกดาวน์ขึ้นนะครับผมส่วนนี้ อย่างรัฐบาลไทยเองก็ราวๆ หนึ่งจุดห้า ล้านล้านถึง สอง ล้านล้านนะครับผมสำหรับการทั้งปล่อยเงินกู้ทั้ง เอส เอ็ม อี ทั้งส่วนของบริษัทขนาดใหญ่เรื่องของตลาดทุนทั้งในส่วนของการแจกเงินกับผู้ไม่มีรายได้ผ่านประกันสังคมหรือทุกอย่างนะครับผมคือไอ้ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้เงินมันหายไปส่วนหนึ่งแต่เงินที่อัดฉีดเข้ามาเนี่ยอาจจะไม่น้อยหรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศไทยประเทศเดียวทุกประเทศในโลกทำเหมือนกันหมด ผมก็เลยมองว่าในระยะกลางเนี่ยผลกระทบอาจจะทุเลาลงจากจากการที่ออกทุกประเทศอัดเงินเข้าไปในระบบนะผมอันที่หนึ่งแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ที่ผมเห็นเป็นโอกาสทุกวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นต้มยำกุ้งนะครับผมจะเป็น hamburger crisis จะเห็นว่า กลุ่ม ธุรกิจแรกที่คนกลับเข้ามาซื้อนะผมคือธุรกิจอสังหาหลังต้มยำกุ้ง crisis หลัง hamburger crisis จะเห็นว่าทุนต่างๆเนี่ยจะเข้ามาหาอสังหาเพราะว่าอสังหาเนี่ยมันลดลงกว่าปกติกว่าตลาดที่ควรจะเป็นระดับหนึ่งอันที่หนึ่งอันที่สองคือเรื่องดอกเบี้ยนะผมที่มันอาจจะต่ำในช่วงนี้ครับผมแล้วก็มันเป็นการลงทุนที่ค่อนข้างจะเอ่อเรียกว่ามีมูลค่าขนาดค่อนข้างใหญ่แล้วมันลงมาในช่วงช่วงนี้นะครับผมเรื่องตลาดทุนนั้นก็คงมีการตอบรับกันไปก่อนหน้าแล้วนะครับผมอันนี้ผมว่าก็เป็นโอกาสหนึ่งของอสังหาสำหรับบุคคลทั่วไปนะครับรายย่อย ดอกเบี้ยเชิงนโยบายที่ต่ำนะทำส่งผลให้ดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยก็ต่ำลงไปมันก็เป็นโอกาสที่จะซื้อนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองผู้ประกอบการหลายๆท่านอาจจะมีโอกาสได้เงินกู้นะครับส่งเสริมหรือสนับสนุนธุรกิจต่างๆนะครับผมผมว่าก็ต้องยอมรับว่าอาจจะมีบางคนที่อาจจะไม่ได้และมีบางคนที่อาจโอกาสอาจจะได้มากกว่าที่จะได้ผลกระทบก็กลุ่มนี้ก็จะกลับมาซื้อเหมือนกับทุกวิกฤตที่ที่เคยเกิดผ่านมานะครับผมอันนี้ในมุมมองของผมแล้วก็สำหรับเราล่ะเราเราเองเนี่ยนะครับผมเราก็มีการช่วยเหลือนะครับผมทางด้านของ ลูกบ้านที่ซื้อไปแล้วก็ดีนะครับผมหรือออกโปรใหม่สำหรับลูกค้ายังไม่ซื้ออย่างลูกบ้านที่ซื้อไปแล้วเนี่ยเราก็มีการลงมาช่วยดูแลนะครับผมในเรื่องของการฉีดป้องกันโควิดการทำประกันโควิดให้กับลูกบ้านทุกคนนะครับที่ซื้อในโครงการของ Altitude นะครับผมหรือสำหรับลูกค้าที่ยังไม่ซื้อวันนี้เนี่ยเราต้องทุกคนทุกธุรกิจพยายามจะมองทำยังไงให้รายจ่ายลด รายจ่ายที่ เขาเรียกว่าที่เป็นเหมือนเลือดไหลออกทุกเดือนของทุก developer คือค่าเช่า นะผมอย่างค่าเช่าสำนักงานค่าเช่า อะไรก็แล้วแต่ที่เขาจะเช่าในตึก Office Building หรือจะเช่าของคนอื่นอยู่เป็น Home Office ถ้าสามเราก็มองว่าถ้าเขาสามารถไม่ต้องจ่ายค่าเช่าได้สองปีล่ะ นะผม landlord ก็คงไม่ไหวเนาะที่จะช่วยผู้เช่างั้นแต่ถ้าเกิดเราช่วยได้ทำให้คนไม่ต้องจ่ายค่าเช่าสองปีเราก็เลยมีแคมเปญในส่วนนี้ออกมาคือว่าสำหรับ Home Office ทุกโครงการเนี่ยสนับสนุนทางการเงินเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แถม เราผ่อนให้อีกสองปีนะครับผมเป็นการช่วยผู้ประกอบการในช่วงเวลานี้นะครับผมโดยก็เป็นส่วนที่เรา subsidize เป็นส่วนลดให้กับลูกค้าไปนะครับผมก็เชื่อว่าอันเนี้ยถ้าใครกำลังมองว่าเฮ้ยอยากจะอย่างยกตัวอย่าง Home Office ที่นี่นะครับผมสามร้อยตารางเมตรถ้าเราเช่าอยู่ตารางเมตรละหกร้อยบาทสำหรับออฟฟิศเกรด B ในย่านใกล้ๆทองหล่อเนี่ยครับหรือเพชรบุรีหรือพระรามเก้า หกร้อยนี่ถือว่าค่อนข้างถูกนะครับหกร้อยบาทคูณสามร้อยตารางเมตรก็เดือนละแสนแปดแหละ ถ้าเขาประหยัดเงินที่ค่าค่าเช่าอยู่แสนห้าแสนแปดต่อเดือน ปีหนึ่งล้านแปดสองปีสามล้านหกนะครับผมลงได้ เอามาอยู่ที่นี่แล้วได้เป็นเจ้าของเราผ่อนให้แทน ผ่านไปอีกสองปี ผมเชื่อว่าหลังวิกฤตไปเนี่ยราคาอสังหาเนี่ยก็จะกลับสู่สมดุลกลไกตลาดก็จะกลับสู่สมดุล นะครับก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นไปหลังจากนั้น นอกจากไม่ต้องเสียค่าเช่าแล้ว ยังได้มูลค่าเพิ่มของครับที่ที่เพิ่มขึ้นไปด้วยครับในทำเลที่วันนี้ต้องบอกตรงนี้เนี่ยด้านหน้าติดทางด่วนด้านหลังติดรถไฟฟ้า ลายล้อมด้วยตึกไฮไลท์ทั้งหมดเลยทั้ง office building ทั้งคอนโดมิเนียมบนพระรามเก้าครับ
ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างของการปรับตัวสำหรับผู้ประกอบการในกลุ่มอสังหาริมทรัพย์นะคะแล้วก็น่าจะเป็นสิทธิประโยชน์สำหรับผู้ที่ต้องการไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยหรือว่าอาคารสำนักงานด้วยนะคะทั้งในแง่ของการอยู่อาศัยเองหรือว่าซื้อเอาไว้เพื่อเป็นการลงทุนเก็งกำไรในอนาคตค่ะมาดูตลาดกันหน่อยนะคะคุณผู้ชมก่อนจะจากกันไปวันนี้ปรับตัวร่วงลงแล้วหลังจากเปิดรายการมาเนี่ยตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้น เซ็ต Index ค่ะเริ่มสู้กันระหว่างแรงซื้อแรงขายแรงซื้ออาจจะแพ้ไปบ้างนะคะทำให้ล่าสุดเนี่ยก็เห็นแดงๆลงมาแต่ว่าก็ติดลบไปนิดเดียวนะคะประมาณ ศูนย์จุดสองหก จุด หนึ่งพันสี่ร้อย กับอีก สิบ จุดแต่ว่าหุ้นหลักๆที่ขึ้นก็ยังคงขึ้นอยู่นะคะอย่าง เค-Bank วันนี้ก็มี Bid Offer แบบผิดปกติเลยเยอะเป็นพิเศษแล้วก็ เอส ซี บี ก็บวกอยู่ประมาณ สามจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะพูดแป๊บเดียวปุ๊บขยับมาเขียวอีกแล้วนะคะก็ถือว่าความผันผวนวันนี้ก็อาจจะเยอะหน่อยนะคะกระพริบตามไม่ได้เลยทีเดียวสำหรับตลาดหุ้นไทยวอลุ่มการซื้อขายตอนนี้ก็ถือว่าหนาแน่นอยู่เหมือนกันนะคะจริงๆก็หนาแน่นมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วต่างชาติก็ซื้อสุทธิติดต่อกัน สี่ วันทำการติดด้วยนะคะนี่ก็คือทั้งหมดค่ะที่นำมาฝากคุณผู้ชมผ่านทางรายการเปิดจอรอเทรดลงทุนง่ายๆแค่ปลายนิ้วนะคะวันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วค่ะแพรวแล้วก็ทีมงานทุกคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกันใหม่เวลาเดิมวันนี้ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
ช่อง นิวสิบแปด ได้ทำการย้ายโครงข่ายโทรทัศน์ภาคพื้นดิน โปรดปรับจูนเครื่องรับโทรทัศน์ หรือกล่องรับสัญญาณของท่านใหม่ เพื่อการรับชมที่ต่อเนื่อง สอบถามได้ที่โทร หนึ่งสองศูนย์ศูนย์ หรือ ศูนย์สอง เจ็ดเก้าศูนย์ สองสามหนึ่งสี่ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
นิวสิบแปด
รายการต่อไป